บ่หักดอก
มันบ่เหลียว
ของดี
สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะ
เห็นอยู่อันนั้นพ่อเอามาตั้งพี่มองแก้วพ่อพี่
ไป
วันนี้กำลังเตรียม
พี่ มันสิบ่เห็นต้นนั่น
เก็บกองผ้าป่าค่ะ
ตั้งเธอนี่ เออนั่นล่ะนั่นล่ะมันจะได้เลี้ยงไปพุ่น
โอ้ย จะอ่อนเด้
สวัสดี
<laughs> จะอ่อนบุญ
สวัสดีงามเลย
จะอ่อนบุญพ่อลุง กองผ้าป่าค่ะ กำลังเตรียมจะเอาออกไปวัดค่ะ
เขาโควิดมากินยังแซ่บแซ่บอยู่ มันยังแซ่บ
พี่ชายแอดจอดค่ะ
ยอดห้าหมื่นแล้วเด้อ
มาจากชัยภูมิค่ะ
แม่น่ะ
พี่น้องเอ้ยเพิ่นสิมาต่อยอด
สามสี่
มาจาก
วัดเด้
มือแรกแซ่
ชัยภูมิ
อบาดนี้
บเลย
ดีค่ะ
ต่อต่อมานี่จะ
<laughs> เอาบุญมารถตู้หนึ่งเนาะ
สามสี่
เอาบุญ
ลุงเนาะ
มือนี่ใครแล้ว
มารถตู้นึงแล้ว
เต็มคันรถเลย
บัดนี้ ของโตก็แซ่บ
มา
บุญ
หมดอ่ะ
พี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดบุญน้ำกัน
ค่ะ
อ่ามาต่อยอด ยอดทูยอดเงินยอดทอง
บุญล้วนๆค่ะ
อย่าไปหากินแล้วตัววิตามินซีน่ะกินแล้วนอนตื่นสวย หกโมงกับลุงมาดิเนี่ยได้เอาตีนยันไว้เหรออ่าหนึ่งเข้าใช่ไหม
หนูก็กินวิตามินซี
กำลังเตรียมอาหารเช้าค่ะพี่น้อง <laughs> แม่สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
กินข้าวเช้าก็สิไปถวายพระป้าตอนเนาะหวานเนาะ
เอาไปไปไป
พ่อไป
ไปแห่ก่อนบ่
เอาไอ้
จ้ะ
อันนี้อ่ะ
กำลังเตรียมอาหารเช้าค่ะพี่น้อง
อ่ะ
ไปยังพากันไปยัง
เอาเอาไปให้หมวดเพิ่นจะ
เอานี่ด้วยนะ
ก็อาที่พากันไปยังคนนั้น
ไปทอดปลาปลาตอนเฮา
รับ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 คนสวยรับรับ
อ๋อรถพุ่มพวงบ้านนี่ก็มีไว้บ่ได้อะ
อันนี้หมวกคู่ใดเนี่ยหมวกไปเนี่ย
จับ
บอกไอ้นกเก็บเอามาให้มันเลยนะ
เป็นบอก
กอง
บอกบอกอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวจะใส่ไป
งานอยู่บ้านแอดจอด มาจากชัยภูมิ
เอาเขาจีบ่แห่ไปพร้อมกันหรือ
สวัสดีค่ะ
ว่าจะไปก่อนด้วย เอา
ท่านโทรหาคุณกระมุนฟอนเลย
อ่านี่เป็นบ้าน บ้านน้อย
มันนั่นบางกันบ่
ฮอดฮอดฮอดเด็กปานไหนป้ามันขึ้น
ตีสาม
โอ้
บังมันบังพระพุทธนา
ย่างหลายๆมุมเหรอ
มือนี้ท้ายแต่หูบุญให้เบิ่งคักๆเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
เดี๋ยวตอนบ่ายมีมีหมอลำจริงเด้อพี่น้องเด้อ มาม่วนน้ำกันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะเลิฟเลิฟสวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
โทรหาการที่ขาย